พบกับพี่รักนะคะพี่รักนิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองค่ะ กับเจ้ากระบะนาวาร่า Black Edition นะคะ สีเทานมนะคะ Black Edition พี่รักนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ และสิ่งที่พี่รักแต่งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นไฟครอบนะคะ ไฟครอบ ลายคาร์บอนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ตรงไฟตัดหมอกให้กับลูกค้าด้วยนะคะ Black Edition นะคะล้อแม็กจะขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ที่ติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัดสีแดงตรงกระจกเลี้ยวข้างนะคะ Black Edition รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ราคารถ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ พี่รักก็มีเบ้ามือจับให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เขียนคำว่านาวาร่า แล้วก็ บันไดข้างนะคะ บันไดข้างพี่รักก็ติดสติกเกอร์สีสีแดงแถมให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์ roll bar นะคะ roll bar Rhino สี่คูณสี่นะคะ รุ่นนี้คันนี้นะคะเป็น full option เลยนะคะ ที่แต่งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มีฝาครอบไฟท้ายด้วยนะคะ ด้านหลังเจ้า Black Edition นะคะ ก็จะมีกันชนท้ายนะคะสอง step ขึ้นลงสะดวกสบาย มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกล้อง ค่ะ เดี๋ยวรับชมรอบคันกันนะคะ เดี๋ยวพี่รักจะมาเปิดโปรดาวน์ให้กับลูกค้าค่ะ ค่ะ ภายในเจ้า Black Edition รุ่นนี้นะคะ เป็นเบาะ ผ้านะคะ แต่ว่าพี่รักก็เปลี่ยนเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ ลายแดงดำนะคะ แล้วก็เป็นตาราง ส่วนพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นล็อกความเร็วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ แล้วก็วิทยุนะคะ วิทยุจาก touch screen รองรับทั้งหมดเลยนะคะ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็เกียร์เจ็ด speed นะคะ แล้วก็มาพร้อมแอร์อัตโนมัติค่ะ ค่ะแคมเปญของพี่รักนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ลูกค้าดาวเริ่มต้นได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับแคมเปญ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกๆแคมเปญนะคะ ลูกค้าสามารถทักหาพี่รักได้หมดเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของพี่รักนะคะ ก็จะเป็น YouTube นะคะ หรือว่าเป็นช่องทาง TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ เบอร์โทรของพี่รักจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สาม แปด สี่ สอง นะคะ หรือลูกค้าจะมาชมรถตัวจริงที่นิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองก็ได้นะคะหรือว่าจะมา test drive นะคะใน เอส เค ชัวร์ของเรานะคะ มีรถทุกๆรุ่นให้กับลูกค้าดูนะคะ ยังไงคลิปนี้พี่รักฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่รักด้วยนะคะ